สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้คอร์สนะครับ เมื่อเราเพิ่มคอร์สเสร็จแล้ว เราจะใช้คอร์สยังไง เราก็มาที่ชื่อคนไข้ตรงนี้ครับ เราคลิกไปที่ชื่อคนไข้เนาะ คลิกไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้าข้อมูลคนไข้ แล้วทีนี้เราก็สามารถกดไปที่รายการรักษา แล้วก็เลือกรายการรักษา แล้วก็กดคำว่าคอร์สตรงนี้ มันก็จะมีรายการคอร์สนะครับที่เราเพิ่มไปเนาะ ว่ามีคอร์สอะไรมั่ง เราก็สามารถค้นหาตรงนี้ได้ เช่นซื้อคอร์สนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าในคอร์สนั้นมีรายการรักษาอะไรมั่งให้ทำจำนวนกี่ครั้งอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่งบอกถึงวันที่เริ่มซื้อคอร์สและวันสิ้นสุดว่ากำหนดระยะเวลาคอร์สนั้นกี่วันกี่วันนี่ก็จะเป็นจำนวนราคาของคอร์สครับว่าคอร์สนั้นราคาเท่าไหร่ ส่วนจำนวนงวดตรงนี้เราก็สามารถกำหนดได้ครับว่าแบ่งชำระไหมหรือไม่แบ่งก็ใส่เป็นหนึ่งไว้ถ้าแบ่งใส่เป็นสามงวดมันก็จะคำนวณมาให้ว่าแต่ละงวดจะชำระเท่าไหร่เราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะชำระวันที่เท่าไหร่บ้างในแต่ละงวด ถ้าไม่เราก็ใส่เป็นหนึ่งไป หมอตรงนี้เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ ถ้าเราไม่เลือกเรากดปิดไปครับ แล้วกดส่งบิลครับทีนี้เราก็กดส่งค่ารักษา แล้วก็กดชำระเงินได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการซื้อคอร์สครับ เมื่อเราซื้อคอร์สเสร็จแล้ว เราจะใช้คอร์สครับ เราก็มากดคำว่าใช้คอร์สตรงนี้ กดใช้คอร์สปุ๊บ มันก็จะขึ้นคอร์สที่เราซื้อไว้เนาะ ว่ามีคอร์สอะไรมั่ง กดไปมันก็จะบอกว่าคอร์สเนี้ยเหลือกี่ครั้งจำนวนกี่ครั้งอะไรเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นมา เรากดติ๊กถูกครั้งมันก็จะเป็นการคนไข้มาใช้คอร์สนี้แล้ว แล้วก็ใช้ครั้งที่เท่าไหร่เราก็พิมพ์ไปได้ ส่วนตรงนี้มันก็จะสามารถเลือกแพทย์ได้ว่าให้แพทย์ได้รายการคอร์สเนี่ยจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถกำหนดได้นี่ก็จะกำหนดการใช้คอร์สเป็นรายครั้งอะไรเงี้ยครับ ในการใช้คอร์สก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดูประวัติของคนไข้ครับ ว่าคนไข้คนนี้มีคอร์สอะไรมั่งที่ยังใช้ได้ แล้วก็คอร์สทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นคอร์สอะไรมั่งที่คนไข้ใช้ได้อยู่ หรือคอร์สที่ใช้ครบแล้วก็จะมาขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ ส่วนการแจ้งเตือนตรงนี้ถ้าติ๊กถูกปุ๊บ เมื่อเรากดใช้คอร์สกดบันทึกไปครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปหาคนไข้ว่าคนไข้จะเหลือคอร์สเหลือกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนในไลน์ของคนไข้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ